I know you told your friend you're not okay. And tell me what.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ตอนประมาณสัก4 โมงเย็น วันนี้เราเดินทางไปที่นครนายกนะครับ จุดนี้ที่เห็นอยู่นี่คือ นี่ครับ ATV ฟ้าประทาน Adventure นะครับ อยู่ที่เขื่อนขุนด่านนะครับ นครนายก วันนี้เราก็จะมาขี่ ATV กันนะครับ พาครอบครัวมาขี่ ATV สำรวจเส้นทางนะครับ ค่าเช่านี่อยู่ที่คันละ 400 บาทนะครับ ถ้าขับขี่ 1 คน ถ้ามีซ้อนด้วยก็ตกคันละ 500 บาทนะครับ ตกลงเราเช่ากัน 3 คันนะครับ ก็ไปกันทั้งหมดเท่าที่เห็นเนี่ยครับ ก็มีหลานไปด้วย 1 คนนะครับ ก็ตกคันละ 500 บาท เดี๋ยวเราก็จะไปสำรวจเส้นทางกันนะครับ ระยะทางวันนี้นี่ รวมๆแล้วเนี่ยน่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะครับ ก็จะมีขี่เข้าไปในป่าขึ้นเขานี่ครับ เริ่มออกเดินทางแล้ว ก็จะเป็นบรรยากาศแบบธรรมชาตินะครับ ก็มีป่าพงป่าไผ่แล้วก็วิ่งเลาะไปตามทางดินทางลูกรังอะไรพวกนี้ครับ ก็จะมีหลุมมีบ่อด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ไปเนี่ยก็เตรียมตัวที่จะต้องเปียกต้องแฉะต้องเปิดขี้โคลนด้วยนะครับ หารองเท้าหากางเกงไปเปลี่ยนด้วยนะครับ ถ้าใครขับซิ่งซิ่งเนี่ย ถ้าลงน้ำมีน้ำกระจายด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ดูสำรวจเส้นทางไปด้วยกันเลยครับ ค่อนข้างที่จะถือว่าสนุกเลยนะครับ ถ้าไปช่วงเย็นเนี่ยก็แดดจะไม่ค่อยร้อนมากนะครับ นี่ก็เป็นผ่านลำธารน้ำแรกนะครับ ก็รู้สึกเริ่มสดชื่นขึ้นมา เริ่มสนุกสนานนะครับ เข้าไปในป่งในป่ามีขึ้นเขาลงห้วยนะครับ ก็สนุกไปตามๆกันนะครับ นี่ครับ หลังจากลงเขาเสร็จเราก็ผ่านไปนะครับ ลอดใต้สะพานนะครับ ก็ลุยน้ำไปเรื่อยๆครับ สนุกสนานเลยครับ นี่ครับ ก็มี ลอด ใต้สะพานนะครับ ลุยน้ำไปนะครับ พื้นก็จะเป็นหินนะครับ หินแม่น้ำ ก็ ดูธรรมชาติดู สดใสร่มรื่นดีครับ ถึงแม้ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ย แต่ทางเขื่อนก็ปล่อยน้ำมาก็ยังมีน้ำให้ ลุยน้ำได้ตลอดทั้งปีนะครับ สนุกสนานครับ ระยะทางก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ได้ไกลอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าใครไม่เคยขี่มาเนี่ย เขาก็จะมีแนะนำวิธีการ ขี่การเบรกการสตาร์ทเครื่องให้นะครับ ก็ไม่ถือว่ายากนะครับ แต่ว่าก็ค่อยๆขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ขนาดเด็กน้อยๆก็ยังไปได้นะครับ นี่ครับลุยป่าลุยเขานะครับ ช่วงปีใหม่สนุกสนานรื่นเริงกันนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ดูตามเส้นทางเลยครับ ว่าเส้นทางเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ส่วนมากก็อยู่ในเนี่ยครับ เป็นเส้นทางในป่าในเขาสนุกร่มรื่นนะครับ โดยหลักทั่วๆไปก็จะมีป่าพงป่าไผ่เนี่ยครับ เป็นหลุมเป็นบ่อขึ้นเนินขึ้นเขาลงห้วยนะครับ ดีครับได้บรรยากาศแปลกๆดีครับ มีใครอยู่กรุงเทพเบื่อๆก็พาครอบครัวไป เช่า ATV ขี่กันได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ตอนนี้เราก็มาเกิดปัญหานะครับ <laughs> รถเริ่มดับ พอขึ้นเนินเขาขึ้นมาได้รถดับนะครับ สำรวจดูแล้วน่าจะเป็นที่แบตนะครับ ก็รอเขาเรียกเจ้าหน้าที่ขี่เอาแบตมาเปลี่ยนให้นะครับ ก็ไม่นานครับซิ่งมาเลยครับ เจ้าหน้าที่บิดซิ่งมาเอาแบตมาเปลี่ยนให้แล้วก็สลับคัน เอาคันของเขาไปแล้วก็เขาก็เปลี่ยนแบตดูแลคันนี้แล้วก็ขี่ตามกันมานะครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ รอสักพักหนึ่งนี่นะครับ คนที่สนุกที่สุดก็คือเด็กน้อยคนนี้ครับ นี่ครับรื่นเริง นานๆจะได้ออกมา สัมผัสกับธรรมชาตินะครับ จะได้เรียนรู้ว่าในป่าในเขามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อยู่แต่ในกรุงเทพ นี่ครับ เรารอกันสักพักนะครับ รอ เจ้าหน้าที่เอารถมาเปลี่ยนมาซ่อมให้ ถามคนที่นำทาง เพราะก็จะมีคนนำทางมาให้นะครับ1คน คนนำทางก็เพิ่งมาอยู่ไม่ถึงเดือนครับ ก็จำเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้ว่าเบอร์โทรศัพท์อะไร ก็ต้อง search หาเบอร์โทรศัพท์ที่ร้านเพื่อจะโทรเรียกเจ้าหน้าที่มาเปลี่ยนคันให้นะครับ หลังจากเปลี่ยนเสร็จก็ลุยกันต่อเลยครับ ไปอันนี้ก็เลย ตอนนี้เราอยู่บนเขาแล้วนะครับ เขาก็ไม่สูงมากนะครับ ก็ได้สนุกเลยครับ เข้าป่าขี่ ATV กันนะครับ ATV คันนี้ไม่มีเกียร์นะครับ บิดอย่างเดียวครับ บิดแล้วก็เบรกนะครับ สองอย่าง บิดบิดเบรกเบรกเนี่ยครับ อันนี้นี่ สาวๆก็ขี่กันได้นะครับ ใครไม่เคยขี่ก็มาขี่กันนะครับ แต่ว่าก็ขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ จะได้ปลอดภัย ไม่ตกไม่หล่นไม่คว่ำนะครับ ครับไปกันเรื่อยๆนะครับ เป็นป่าไผ่ป่ากล้วยนี่นะครับ เส้นทางนี้ก็ ลุยน้ำนี่หลายผ่านลำธารหลายอันเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะครับ ยาวเป็น100 เมตรนะครับ ดูสนุกครับ เวลามากันเยอะๆนะครับ หลายๆคัน เพราะว่าที่ร้านนี้เขาก็มี ATV ให้เช่าอยู่ เยอะมากเลยนะครับ เต็มร้านไปหมด เวลาคนมาเช่าทีเนี่ย บางทีเนี่ยก็ขี่กันเรียงแถวกันมา เต็มไปหมดครับ นี่ก็มีมาถ่าย นั่งถ่ายรูปกันริมลำธารนี่ก็มีครับ แล้วแต่ใครจะใช้ชีวิตวันหยุดยังไงนะครับ อันนี้ผมมาช่วง บ่ายวันอาทิตย์นะครับ ก็เลยจะไม่ค่อยมีคน เพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้ว น่าจะ4 โมงแล้ว ก็ประมาณเกือบจะกลุ่มสุดท้ายแล้วล่ะ น่าจะมีอีกสักกลุ่มหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราขี่กันเสร็จแล้วแหละ เราก็จะมี การไปล่องแก่งกันต่อนะครับ ช่วง5 โมงกว่าๆ ก็จะมีการล่องแก่งกันนะครับ แต่ว่าอันนี้นี่ เดี๋ยวดูกันไปเพลินๆนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจบุกป่าฝ่าดงเข้าป่าเข้าเขานะครับ นี่ครับ มีเจ้าหน้าที่ขี่นำทางนะครับ ของเรานี่ก็มากัน3คันนะครับ เสื้อฟ้าๆอยู่คันแรกครับ เป็นเจ้าหน้าที่ นำทางมาให้ เพราะว่าถ้าปล่อยลูกค้ามาเอง อาจจะหลงทางหรือก็เลี้ยวผิดเลี้ยวถูกนะครับ เราก็ต้องเลยมีเจ้าหน้าที่คอยนำทางมาให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ดีครับ แดดร่มลมตกนะครับ นี่เราก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามีคลิปหน้าต่อเป็นการล่องแก่ง ยังไงคลิปนี้ก็ขอ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปล่องแก่งนะครับ บ๊ายบาย วันนี้สวัสดีครับ